สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะขึ้นสนามบินนะคะ ตอนนี้กำลังจะไปสนามบินนะคะ นั่งรถตู้ เอ้ยไม่ใช่รถบัสเนาะใช่ไหม ตอนนี้นะคะ ถึงที่ คนเกาหลีจะเอาคืนคนไทยแล้วค่ะแต่ประมาณว่าก่อนก่อนนางมานางก็ไปสอนเขาเรียกนะคะ อีปอบ อีปอบ <laughs> บักปอบใช่ปะอีปอบหรือบักปอบวะ
ปอบ
เออประมาณนั้นนะคะแล้วเขาก็จะย้อนกลับนะคะ ตอนนี้ คอยดูนะคะก็จะด่า
หนึ่งสองสาม
ไม่ก็จัดการเลย
ปอบปอบ
โอ้ยไม่ได้อารมณ์เลยด่าแรงๆเลย
ไม่เคยเหรอ เอาดังๆพูดดัง
ดังดังอีปอบดังๆอย่างเงี้ย
ๆไม่เคยพูดดังๆ อีปอบดังๆ
โอ๊ยตายแล้ว
บอกให้ต้องใส่อารมณ์ด้วยพี่หมี
อารมณ์ไม่ได้ <laughs> ดูหน้าเนี่ย
ตาเขายิ้มอย่างเดียวเลย
อ่ะนะครับ
โอ้
จะสุขจะทุกข์ก็ยิ้มอย่างเดียวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่านะครับผมงงงง
งงงงกำลังงงค่ะกำลัง
นะฮะอ่ะนะครับ
ไม่ขึ้นนะ
งง